สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่องปัจจตังทาง YouTube นะครับวันนี้เป็นวันสารทจีนซึ่งตรงกับวันที่ 2 กันยายน 2563 นะครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันถึงตำนานวันสารทจีนตามความเชื่อของชาวจีนว่ามีที่มาอย่างไรวันสารทจีนทำอะไรเขาไหว้กันอย่างไรและที่สำคัญคือ 7 ข้อห้ามวันสารทจีนมีอะไรบ้างนะครับวันสารทจีนกับวันตรุษจีนนั้นไม่เหมือนกันนะครับวันตรุษจีนคือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนก็จะฉลองวันตรุษจีนกันทุกปีเปรียบเทียบเหมือนวันสงกรานต์ที่เป็นวันปีใหม่ของไทยนั่นเองนะครับอีกทั้งการซื้อของไหว้และการตั้งโต๊ะไหว้ในวันตรุษจีนจะเน้นไหว้เจ้าที่และเทพเจ้าเป็นหลักนะครับและการจัดเครื่องไหว้ต่างๆก็จะจัดแบบจัดเต็มมากๆและไหว้กันหลายรอบตลอดทั้งวันนะครับส่วนวันสารทจีนเป็นวันสำคัญที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษเพราะเชื่อว่าเป็นวันที่ประตูนรกเปิดให้วิญญาณทั้งหลายมารับบุญกุศลได้ดังนั้นลูกหลานก็เลยมีการตั้งโต๊ะไหว้บรรพบุรุษให้ได้มีการมากินอาหารกันซึ่งก็จะไม่ได้เป็นการจัดเต็มเท่ากับวันตรุษจีนนะครับตามตำนานของวันสารทจีนนั้นมีอยู่2ตำนานนะครับตำนานแรกบอกว่าวันสารทจีนเป็นวันที่เงี่ยมล้อเทียนจือหรือยมบาลจะตรวจดูบัญชีวิญญาณของคนตายเพื่อส่งวิญญาณที่ดีขึ้นสวรรค์และส่งวิญญาณร้ายลงสู่ขุมนรกชาวจีนทั้งหลายรู้สึกสงสารวิญญาณร้ายเหล่านั้นจึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดังนั้นเพื่อให้วิญญาณร้ายออกมารับผลบุญกุศลนี้จึงต้องมีการเปิดประตูนรกนั่นเองนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์ชาวจีนจึงประกอบพิธีเซ่นไหว้เพื่อบูชาดวงวิญญาณที่เร่ร่อนเหล่านั้นนั่นเองนะครับและตำนานที่2นะครับมีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่ามู่เหลียนหรือพระมหาโมคคัลลานะเป็นคนเคร่งครัดในพระพุทธศาสนาผิดกับมารดาที่เป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เมื่อมารดาตกนรกไปมู่เหลียนคิดถึงมารดาจึงได้ถอดกายทิพย์ลงไปในนรกภูมิและได้รู้ว่ามารดากำลังอดอยากจึงป้อนอาหารให้แต่ได้ถูกบรรดาภูตผีที่อดอยากรุมแย่งกินไปหมดและเมล็ดข้าวสุกที่ป้อนนั้นกลับเป็นไฟเผาไหม้ริมฝีปากมารดาจนพองแต่ด้วยความกตัญญูและสงสารมารดาที่ได้รับความทุกข์สุดแสนสาหัสมู่เหลียนได้เข้าไปขอยมบาลว่าตนขอรับโทษแทนมารดาแต่ก่อนที่มู่เหลียนจะถูกลงโทษด้วยการนำร่างลงไปต้มในกระทะทองแดงนั้นพระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาโปรดไว้ได้ทันโดยกล่าวว่ากรรมใดใครก่อก็ย่อมจะเป็นกรรมของผู้นั้นและพระพุทธเจ้าได้มอบคัมภีร์อิ๋วหลันเผินให้มู่เหลียนท่องเพื่อเรียกเซียนทุกทิศทางมาช่วยผู้มีพระคุณให้หลุดพ้น จากการอดอยากและทุกข์ทรมานต่างๆได้โดยที่มู่เหลียนจะต้องสวดคัมภีร์อิ๋วหลันเผินและถวายอาหารทุกปีในเดือนที่ประตูนรกเปิดจึงจะสามารถช่วยมารดาของเขาให้พ้นโทษได้นับแต่นั้นเป็นต้นมาชาวจีนจึงได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาด้วยการเซ่นไหว้โดยจะนำอาหารทั้งข้าวหวานและกระดาษเงินกระดาษทองไปวางไว้ที่หน้าบ้านหรือตามทางแยกที่ไม่ไกลนักมีในว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจวิญญาณเร่ร่อนที่กำลังจะผ่านมาใกล้ที่พักนั่นเองของไหว้ในวันสารทจีนนั้นจะมีอยู่3ชุดนะครับส่วนที่1ชุดของไหว้เจ้าที่จะไหว้ในตอนเช้าของวันสารทจีนนะครับส่วนของไหว้ก็จะมีอาหารคาวหวานขนมที่ใช้ไหว้ก็คือขนมถ้วยฟูขนมกุยช่ายส่วนขนมไหว้พิเศษที่จะต้องมีตามประเพณีคือขนมเข่งขนมเทียนซึ่งต้องแต้มจุดสีแดงไว้ตรงกลางเนื่องจากชาวจีนมีความเชื่อที่ว่าสีแดงเป็นสีแห่งมงคลนอกจากนั้นก็มีผลไม้น้ำชาหรือเหล้าจีนและกระดาษเงินกระดาษทองนะครับส่วนที่2ชุดของไหว้บรรพบุรุษนะครับของไหว้ก็จะคล้ายกับของไหว้เจ้าที่แต่จะเพิ่มกับข้าวที่บรรพบุรุษชอบและจะต้องมีต้มจืดน้ำแกงหรือขนมน้ำใสๆและเส้นบะหมี่วางข้างๆชามข้าวด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะต้องจัดชุดน้ำชาให้ตามจำนวนของบรรพบุรุษอีกด้วยนะครับส่วนที่3ชุดสำหรับไหว้วิญญาณเร่ร่อนหรือวิญญาณไม่มีญาติการไหว้จะไหว้นอกบ้านนะครับของไหว้จะมีทั้งข้าวหวานและผลไม้ตามต้องการแต่อาจจะเพิ่มพิเศษคือคอปึ่งเผือกนึ่งผ่าซีกใส่ถาดเส้นหมี่ห่อใหญ่เหล้าน้ำชาและกระดาษเงินกระดาษทองจัดทุกอย่างวางอยู่ด้วยกันสำหรับเซ่นไหว้นะครับเมื่อไหว้วันสารทจีนเสร็จแล้วจะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองหลังจากเผากระดาษเงินกระดาษทองเสร็จแล้วลูกหลานก็จะนำอาหารมาร่วมวงรับประทานกันต่อไปนะครับข้อห้ามวันสารทจีนที่ห้ามทำนะครับถ้าทำแล้วจะซวยนั้นก็มีดังนี้นะครับข้อ1ห้ามแต่งงานในเดือนนี้นะครับข้อ2ห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้ข้อ3ห้ามดำเนินการเริ่มธุรกิจในเดือนนี้ข้อ4ห้ามซื้อบ้านหรือห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้นะครับข้อ5ห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้ข้อ6ห้ามอยู่นอกบ้านช่วงกลางคืนในเดือนนี้ข้อ7ห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนในเดือนนี้นะครับนี่คือ7ข้อห้ามในช่วงเดือนสารทจีนความเชื่อหลายๆข้อใน7ข้อห้ามนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพึงระมัดระวังกันอยู่แล้วนะครับเช่นการว่ายน้ำกลางคืนหรืออยู่นอกบ้านเวลากลางคืนซึ่งก็เป็นเรื่องของความเชื่อใครจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วสามารถเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับที่มาจากไทยรัฐออนไลน์และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ส่วนของ ส่วน 7 ขอขอบคุณที่